มาใครจะกินข้าวเหนียวมะม่วงเร็ว ใครกินบ้าง ผิดตรงไหนอะ บอกเขาที่ว่ากินมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วง ใช่ป่ะปู่
ใช่ ให้เขาเห็น หวานไหม
นี่เลยหวาน หวานเจี๊ยบเลย
ลูกนี้หวานมาก ทิ้งไป มดขึ้น อ่ะ นี่เลย ฉ่ำๆ อีกแล้ววันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วง น้ำกะทิฉ่ำๆ ราดเข้าไป นี่ ต้องให้ชุ่มๆ ชุ่มแบบนี้เลย อย่าหยิบมือนี่ ช้อนมี
วันนี้ย่าไปทำงานไหม ไม่ได้ไป แล้วย่าทำตอนไหน ไปแล้ว
หวาน
เออ
ช่างมัน อิ่มแล้วเหรอต้า ไม่ไหวแล้วเหรอ โอ้ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
พิต้ากินไม่หมด
เหรอ ไป บ๊ายบาย ปู่จะกินให้หมดเลย
ได้ถึงไงปู่
กินไม่หมดเดี๋ยวมันก็อืดแล้วเนี่ย เทกะทิไป ไม่ไหวแล้ว
กินดิ
เยี่ยม เอา